อีกเรื่องหนึ่งก่อน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทค่ะ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
โอเค จำได้ใช่ไหมครับว่า ครั้งหนึ่งก็ค่อนข้างนานพอสมควร
ค่ะ
ศิระเจนจาคะหัวหมู่ทะลวงฟันพลังประชารัฐ พานักข่าวลงเรือล่องเจ้าพระยาไปส่องท่าเทียบเรือแห่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สร้างริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถวแถวบางกระบือแถวแถวบางโพแถวแถวนั้น
ค่ะ
เป็นท่าเทียบเรือที่สร้าง อยู่ด้านหน้า บ้านหลังหนึ่ง ริมเจ้าพระยา
ค่ะ
ศิระ ก็พูดให้สังคมคิดต่อและคิดได้ไปว่า บ้านหลังนั้นก็คือบ้านของเสรีพิศุทธิ์เตมียเวท
ใช่ตัวเขาเคยไปมาด้วย
ตัวเขาก็เคยเข้าไปในบ้านหลังนั้นด้วยเป็นบ้านของเสรีพิศุทธิ์เตมียเวท
ถูก นั่นแหละเคยครั้งหนึ่งเคยได้รับเชิญ
และก็ชี้ให้ดูท่าเทียบเรือหน้าบ้านของเสรีพิศุทธิ์
อันนี้แหละอันนี้แหละ
น่าจะมีปัญหาสร้างโดยไม่รับอนุญาต
ค่ะ
และแล้วเรื่องก็ จางหายไปกับสายลมและแสงแดดมันก็
ก็เงียบไปนะตอนนั้น
แค่เกมหนึ่งเกมดิสเครดิตเกมหนึ่งของศิระ
ค่ะ
จะฟัดตัวใหญ่ลงด้วยเรื่องนี้หรือไม่ก็ไม่ทราบก็นึกว่าเงียบหายไปนานแล้วนะ
ใช่นะตอนนั้นนะห่างหายไปเราเคลียร์กันไปแล้วก็แค่เป็นประเด็น่
แต อยู่ๆเมื่อวันที่9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
อยู่ๆคุณอดิศรนุชดำรง
อธิบดีกรมป่าไม้
ไปแจ้งความ กับตำรวจปทส.
ค่ะ
ไปแจ้งความเอากับพลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรมผู้การปทส.ก็กองบังคับการตำรวจปราบปรามความผิดทางด้านทรัพยากรได้แหละ
ค่ะ
ไปแจ้งความโดยกล่าวหาว่าไอ้ท่าเทียบเรือ จุดที่ศิระเคยพานักข่าวไปส่องเนี่ย มันสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบป่าไม้
พรบป่าไม้นะขีดเส้นไว้นะ
คุณอดิศรบอกว่า ไอ้ท่าเทียบเรือตรงนั้นสร้างโดยได้รับอนุญาตจากกรมเจ้าท่าก็จริงแต่ในเมื่อไม่ได้รับใบอนุญาตตามพรบป่าไม้ ก็ยังมีความผิด
ก็ยังมีความผิด
และเมื่อสืบค้นก็พบว่าคนที่ไปยื่นขอใบอนุญาตก่อสร้างท่าเทียบเรือกับกรมเจ้าท่าก็คือเสรีพิศุทธิ์เตมียเวท
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้ก็แสดงว่าจะเล่นเสรีพิศุทธิ์
อันแน่นอนอันนี้ชัดเจน
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
ก็ต่อสายไปที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทเจ้าตัวเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้นะคะ
ผมก็งงๆนะ
ไปเกี่ยวข้องอะไรกับ
พรบป่าไม้
ใช่ไหมเพราะหลายคนเข้าใจว่าการก่อสร้างริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ก็จะต้องขออนุญาตกรมเจ้าท่าแล้วก็น่าจะจบเพราะมันเป็นสิ่งล่วงล้ำลำน้ำที่ลุกล้ำลำน้ำ
แต่บอกว่าต้องขออนุญาตตามพรบป่าไม้ด้วยเราก็งง
กรมป่าไม้ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเคลียร์กันชัดๆแล้วที่ตรงนี้มันไปส่วนไหนอย่างไรที่ไปผิดพรบป่าไม้ด้วยนะคะ
คือเราพยายามต่อสายไปที่คุณอดิศร
ค่ะ
ขอตัว ไม่สะดวก
ไม่สะดวก
ผู้ใหญ่ไม่ให้พูด
มันอาจจะมีบางประเด็นที่ยังไม่สะดวกจะพูดอ่ะงั้นเราก็ไปนี่เลยดีกว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทนะคะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยที่โดนคดีนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เสรีพูดสายครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นไงคุณดนัยเป็นไงครับ
ครับครับคุณเสรีพิศุทธิ์ครับไปดูเรื่องที่ตำรวจปทสหรือยังครับว่ากรมป่าไม้ไปแจ้งความข้อหาอะไรอย่างไรครับ
เห็นเนื้อหาสาระยังคะอันนี้
โอ้ยจะเอาเวลาพี่ไหนไปดูเราก็ทำงานให้พี่น้องประชาชนอยู่เนี่ย
เอาเหรอคะ
2 วันที่ผ่านมาแล้วก็วันเนี้ยมันประชุมสภาทั้งหมดนี่
อ๋อมีภารกิจ
จะเอาเวลาที่ไหนไปดูก็ให้มันว่ากันไป
ครับ
คืองี้คุณนาย
ครับ
คนเราเนี่ยนะ
ครับ
ถึงจะเป็นสสเหมือนกันแต่ศีลมันไม่เสมอกัน
ศีลไม่เสมอ
นะ
อ๋อเหรอคะยังไงคะอธิบาย
กัน
อีกคนหนึ่งเป็นอดีตผบ.ตร.อีกคนเป็นอดีตนักโทษเนี่ยแม่งคุยไม่รู้เรื่องหรอก
ค่ะ
เข้าใจไหม
เดี๋ยว
นะ
อดีตนักโทษ
อดีตผบตร. ก็คือเสรีพิศุทธิ์รู้แต่อดีตนักโทษได้ใครฮะใครฮะ
และอดีตนักโทษนี่ใครอ่ะ
อะไรนะ
อดีตนักโทษนี่ใครฮะ
และอดีตนักโทษนี่พาดพิงหมายถึงใครคะ
อ้าวคุณศิระไง
อ๋อศิระเป็นอดีตนักโทษเหรอฮะ
อ๋อคนที่ฟ้อง
อดีตนักโทษไง
อุ้ยเหรอฮะเขาเคยติด
จริง
สมัยไหนคะ
คุกเหรอเขาเคยติดคุกเหรอ
ๆอะไรนะ
สมัยไหนคะ
เคยติดคุกตั้งแต่ปี38เรื่องฉ้อโกง
โอ
นะ
้
แล้วก็เช็คอีก4คดีนะติดคุกหมดอ่ะนะก็ผมขอถอดถอนไปยังศาลรัฐธรรมนูญไงศาลรัฐธรรมนูญก็รับแล้วว่ารับไปแล้วไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อฮ่าฮ่า
อืม
นะเอาค
ฮ่าจำได้แล้วจำได้แล้ว
ุณนายทำไมตกข่าวเนี่ย
อืมทำไม
ทำไมต้องออกจากปากผมต้องออกจากปากท่านเสรีพิศุทธิ์สิครับ
โอ้นี่ก็เหมือนคุณนายนักข่าวระดับประเทศอย่างเงี้ยนะ แต่นักข่าวบ้านนอกนะแม่งหากินนะตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะ
เอาอย่าโฆษณาเปรียบเทียบไม่ต้องโฆษณาเปรียบเทียบต่อเลยฮะ
มันคนละอย่างกันเข้าใจไหม
อ่ะ
ไม่ต้อง คนผู้ฟังจะต้องเข้าใจแล้วก่อนว่าคนพูดควรจะน่าเชื่อถือใคร
ฮะ
อ๋ออ่ะโอเคอ่ะ
เข้าใจไหม
ได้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 
เข้าใจไหม
อืม
ได้ได้
เอาเรื่อง
ระหว่างอดีตผบตร.กับอดีตนักโทษระหว่างเสรีพิศุทธิ์กับศิระเจนจาคะศีลมันไม่เสมอกันอยู่แล้วล่ะแล้ว
ครับ
อืม
ไงต่อแล้วมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องคุณอดิศร นุชดำรงไปแจ้งความแล้วฮะ
มันหัวกัน
หัวกัน
อ๋อเหรอคะ
คื อเราก็รู้ว่าจะนำเรื่องนี้เข้ากรรมาธิการ
ฮะ
ก่อนอื่นต้องเรียนคุณดนัยให้ทราบว่า นะประธานกรรมาธิการกฎหมายเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลย
ค่ะ
นะเรื่องนี้นะมันเป็นหน้าที่ของประธานกรรมาธิการปปชที่จะสอบว่าใครกระทำผิดกฎหมาย
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะแล้วเรื่องนี้ศิระเคยนำเข้าที่ประธานกรรมาธิการปปชที่ผมแล้วรับเรื่องไว้แล้วสอบไปแล้วจนทั้งยุติเรื่องไปแล้วศิระก็
ครับ ครับ
ค่ะ
รู้เรื่องดี
ครับ
นะ นี้กรรมาธิการกฎหมายมีหน้าที่อะไร
ครับ
มีหน้าที่ศึกษาข้อเท็จจริงนะ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับนโยบายฟังให้ดีนะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับนโยบายด้านกฎหมาย
ครับ
ยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
ครับ
นะศึกษาด้านนโยบายนะ
ครับ
ไม่ใช่มาหาใครกระทำความผิดกฎหมาย
ครับ
ยังไปดูกฎหมายไหนมันล้าสมัยนะ
อืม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 
มันทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ยนะ
ครับ
ต้องไปหาทางศึกษาหาทางแก้ไขงานเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
ไม่ใช่งานเป็นอย่างนี้นะ
ครับครับ
นี่เรื่องนี้ที่บอกสมคบกันก็คือ
อืม
เมื่อวานผมก็ส่งคนไปฟัง
ค่ะ
นะ
ครับ
ก็สรุปว่ามีผู้ร้องสองคน
ห้า
ค่ะคือ
คนหนึ่งก็คือพันเอกศิริวัฒน์มรนนท์นะ
ห้า
ค่ะ
ไอ้นี่หากินกับไอ้บ่อนประตูน้ำนะ
อืม
ห้า
แล้วก็ตอนนี้ยังเป็นจำเลยผมตั้งหลายคดี
ห้า
ไปจำเลยทั้งเบิกความเท็จคดีปอประตูน้ำนะ
อืม
ห้า
ค่ะ
เป็นจำเลยทั้งเนี่ยมาดูที่ดินผมแล้วก็เป็นจำเลยแม้กระทั่งศิระเนี่ยเห็นไหมที่ร่องเรือเนี่ยมาดูที่ดินผมก็เป็นจำเลยศาลรับฟ้องหมดแล้วนะ
ห้า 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 ห้า
ประกันตัวหมดทุกคน
อืม
ห้า
ค่ะ
อีกคนก็เป็นผู้สมัครพลังประชารัฐ
ห้า
นะ
อืม
ไอ้สนธิยานน่ะก็เป็นจำเลย
อ๋อ
อ๋อ
สนธยาสวัสดีใช่ไหมฮะ
เอาความ
สวัสดี
ใช่เอา
อืม
อ๋อ
ความเท็จไปร้องต่อกรรมาธิการผมไงผมก็ตวกให้ก็เป็นจำเลยไปแล้วก็สมคบกัน
อ๋อฮะ ห้า ห้า ห้า
นะพวกกันนำเรื่องนี้มาร้องกันวิการของนายศิระนี่อีกละนะ
ห้า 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 ห้า
อ่ะ
แล้วก็เรียกคนนู้นคนนี้มาแม้กระทั่งที่ดินยังหัวเลย
ห้า ห้า
นะ
ห้า
เอาที่ดินมาหัวกันนะ เอ้า ทำไมที่ดินถึงบอกว่าเอ้ ท่าเทียบเรือเนี่ยของเสรีพิศุทธิ์เนี่ย
ห้า ห้า
มันบุกรุกป่าผิดพรบป่าไม้
ห้า
อืมมันเกี่ยวยังไงคะตรงนี้อืม
นะ ผมจะเรียนเบื้องต้นก่อนว่าผมเนี่ยทำอะไรผมมีหลักมีเกณฑ์
ห้า
ผมจะสร้างคุณดนัยรู้อยู่แล้วว่าท่าเทียบเรือผมเนี่ยสร้างโดยได้รับการอนุญาตจากกรมเจ้าท่า
ห้า
ค่ะ
ครับ
นะและเคยมีคดีฟ้องร้องกันกับไอ้ศิริวัฒน์เนี่ยแหละนะ
ครับ
ค่ะ
ฟ้องร้องดำเนินคดีผมตอนผมเกษียณแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ตอนผมยังไม่เกษียณไม่กล้าหรอกนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ผมเกษียณแล้วก็ร้องร้องดำเนินคดีไปนะ
ครับ
จนทั้งตำรวจบกปตส ทั้งป่าไม้ไม่ใช่ตำรวจปกสแล้วก็อัยการเนี่ยเขาสั่งไม่ฟ้องหมดนะ
ห้า ห้า
ว่าการสร้างที่เรือเนี่ยถูกต้องตามที่ได้รับอนุญาต
ห้า
ค่ะ
นะ เพราะเราขออนุญาตสร้างท่าที่เรือ
ห้า
เท่าขนาดหน้าที่ดินโฉนดที่ดินเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวว่าจะสร้าง20
ห้า
เมตร21 เมตร22มันไม่เกี่ยวหน้าที่ดินกว้างเท่าไหร่ก็เท่านั้นใช่ไหม
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็การสร้างเนี่ยเป็นไปตามที่ได้รับอนุญาตถูกต้องหมดแล้วใช่ไหม
ครับ ครับครับ
นะทีนี้ที่ไอ้พวกนี้มันมาตรวจที่ผมอะไรก็เลยเป็นจำเลยไง
โอเค
นี้ก็พยายามอีกเอาที่ดินมา
อ๋อค่ะ
ครับ
ที่ดินเนี่ยมันก็ไม่รู้จริง
ห้า
ไปเอาป่าไม้มาตัวที
ห้า
มันก็ไม่รู้จริงนะ
ห้า
อธิบดีที่ดินเนี่ย ก็เป็นอธิบดีคนใหม่เพราะอธิบดีป่าไม้แม่ผมนั่นทุกที
อ๋ออธิบดีป่าไม้ใช่คุณอดิศรครับ
เป็น
อืม
อธิบดีป่าไม้คนใหม่ คนเก่าเนี่ยดำเนินคดีปรินาเลยถูกย้ายไป
ห้า ห้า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 
คนนี้ก็เลยมาแทน
ห้า
นะก็เลยมีการสมคบคิดกันนะ
ห้า
โดยอธิบดีป่าไม้คนนี้ก็มาแจ้งความที่บก.ปตส.ที่ผมฟังข่าวนะ
ห้า ครับ
ว่าเอ้ยผมสร้างท่าเทียบเรือเนี่ยนะผิดพรบป่าไม้
งั้นตรงนี้สิครับงงมันงงตรงนี้แหละ
นะ
เออแล้วไปเกี่ยวโยงยังไงพรบป่าไม้
ผมจะบอกคุณดนัยนะ
ห้า
มาตรา 4คำว่าป่าเนี่ยหมายถึงอะไร
มาตราสี่ค่ะ
ห้า
นะ ป่าคือ ที่ดิน นะผมพูดช้าๆนะป่าคือที่ดินนะ
ค่ะ
ห้า
ที่ดินซึ่ง ที่ยังไม่ได้มีบุคคลได้มาตามกฎหมายที่ดิน
ห้า
ยังไม่มีบุคคลได้มา
ป่าคือที่ดินนะ
ค่ะ
ห้า
ไม่ใช่น้ำนะ
ซึ่งที่ดิน
ห้าห้า
ไม่ใช่น้ำนะ
ค่ะที่ดินพื้นดินพื้นดิน
ห้า
ค่ะ
ที่ยังไม่ได้ที่บุคคลยังไม่ได้มาตามกฎหมายที่ดิน
ค่ะ
คือเนี่ยบนที่ดินต่างๆเนี่ยถ้าคุณดนายใครมีหลักฐานนะก็มีโฉนดไปขอออกนสามกไปขอออกโฉนดอะไรต่างๆเนี่ยก็คือที่ดินที่ได้กรรมสิทธิ์ตามกฎหมายที่ดินถูกไหม
ห้า ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีเป็นว่างเปล่าอย่างเงี้ยนะ ก็คือป่าถูกไหม
ครับ
ก็คือป่าทีนี้
อ๋อ
ครับ
ที่มาเกี่ยวกับห้วยหนองคลองบึงลำคลองอะไรเงี้ย
ครับ
นะผู้ที่ดูแลนะห้วยหนองคลองบึงต่างๆทั้งหลายแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรเงี้ยคือกรมเจ้าท่านะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่ ที่ดินนั้นในแม่น้ำคลองเนี่ยถ้าคุณได้สังเกตดูให้ทั่วประเทศนะ
ครับ
สมมุติว่าเรามีที่ดินอยู่ริมน้ำนะ
ห้า
แต่น้ำเนี่ยมันไม่เต็มอย่างเจ้าพระยานะ
ครับ
มันก็จะมีดินอยู่ก่อนถึงไปถึงน้ำ
ห้า
ตอนนี้นึกภาพออกไหม
ครับครับครับ
อืม
นะมีที่ดินนะมีกรรมสิทธิ์ที่ดินแต่เลยกรรมสิทธิ์ที่ดินมันจะเป็นที่ดินเลนเนี่ยที่เขาเรียกป่าชายเลนอย่างเงี้ยนะหรือว่าที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยแล้วถึงไปน้ำไอ้ที่ดินตรงนั้นล่ะ
ครับ ครับครับ
ถึงจะเรียกว่าเป็นป่านะ
ครับ
แล้วน้ำก็คือน้ำถูกไหม
ครับครับ
แต่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะน้ำมันติดกับตลิ่งเลยนะ
อืม
ที่ดินของผมเป็นโฉนดนะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาถูกไหม
ห้า ห้า
เพราะฉะนั้นไม่มีที่ดินที่จะเป็นป่านะ
ห้า
ตาม
ห้า
ที่ไอ้ที่กรมที่ดินมากล่าวอ้างอยู่หรอก
ครับ
อืม
ที่ดินป่าไม้มากล่าวอ้างแม้แต่น้อยเลยผมฟังเทปนะ
ครับ ครับ
ยังพูดไปถึงขนาดป่าเนี่ย สนามหลวงก็เป็นป่า
เอา
ทำไมมันได้จริงไม่ไปจับเรา เนี่ยถ้าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะ
<laughs> ห้า
หรือแม่น้ำทั้งหลายนะเป็นป่านะ
ห้า ห้า
ผมเรียกคุณนายว่างั้นเรือทุกลำที่วิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันก็บุกรุกป่าสิ
ครับ ครับ
ใช่ไหมบุกรุกป่า
เออไม่มีเจ้าของอืม
ครับ
แล้วก็มาแจ้งความดำเนินคดีผมเนี่ยนะ
ห้า
เป็นคดีแรกด้วยนะ
ฮะ
ตั้งแต่เป็นอธิบดีป่าไม้เนี่ย
อืม
ใช่
นะเป็นคดีแรกนะ
ฮะ
แล้วก็ทำไมโอเรียนเต็ลก็ดี
ค่ะ
โอเรียนเต็ลก็ดีนะแชงกรีล่าก็ดีเพนนินซูล่าก็ดีหรืออะไรอะไรทำไมคุณไม่ไปจับก็สร้างมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ถูกไหม
อืม
ครับ
นะคุณกว่าจะมาเป็นอธิบดีเนี่ยใช้เวลากี่ปี
ครับ ครับ
เกือบหมดอายุ ราชการแล้วนะ
ฮะ
หรือจะอาจจะต้องไปก่อนก็ได้นะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมไม่ไป
พาดพิงพาดพิง
ครับ
จับ
ครับโอเคครับครับ
นะ
ที่ผมแปลกใจนิดนึงคุณเสรีพิศุทธิ์ครับที่ผมแปลกใจนิดนึงก็คือคุณอดิศรนุชดำรงอธิบดีป่าไม้เนี่ย เท่าที่เช็คประวัติเนี่ยเป็นลูกหม้อป่าไม้นะไม่ใช่คนอื่นกลายเป็นลูกหม้อป่าไม้ โยกไปเป็นผู้ตรวจพักหนึ่งแล้วก็โยกกลับมาเป็นอธิบดี
จริงๆต้องรู้ดี
และจะเกษียณตุลาคมปีนี้ก็จะเกษียณแล้ว
อืม
ดังนั้นแกต้องรู้เรื่องกฎหมายป่าไม้เป็นอย่างดีทำไมแกกล้าไปแจ้งความ ทำไมแกกล้าไปแจ้งความทำไมอ่ะ
แม่ ก็หัวกันอยู่อะนะ
หัวกศิระเหรอ
ก็คงอย่างนั้นมั้งนะใช่ไหมล่ะ
กล้าเอาอนาคตของตัวเองมาเดิมพันกับไอ้เรื่องแบบนี้เหรอ
ก็เดี๋ยวก็ดูต่อไปกันละกันใช่ไหม
ก็นั่นน่ะสิผมยังแปลกใจอยู่เนี่ย
นะ
อืม
ไปดูต่อไปเดี๋ยวผมกลับจากเลือกตั้งนครศรีก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปนครศรีแล้ววันนี้ประชุมวันสุดท้าย
ห้า
ค่ะ
นะ
ห้าห้า
จะไปเลือกตั้งนครศรีก่อนนะ
ห้าห้า
ครับแล้วค่อยกลับมาลุยกัน
อ๋อกลับมาจะเอาคืนใช่ไหมฮะจะแจ้งความกลับใช่ไหมฮะ
โอ้โห มาพวกนี้รู้จักผมน้อยไป
อ๋อ
นะ
ห้า
ถามคุณประวิตรดิผมพูดทีหลบหน้าตลอดไอ้พวกนี้เป็นใคร
ห้า ห้า
นะ ผมพูดเรือพาประยุทธ์เดินหนี
อ่ะ
เ
นะ
อ่ะต้อง
อาเข้าใจ
พวกนี้เป็นใคร
รอดูต่อไปใช่ไหมคะให้รอดูต่อไปใช่ไหมคะ
เข้าใจ เข้าใจ ทีนี้
ใช่
อืม
เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องกฎหมายเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองใช่ไหมครับเขาจะชูดคดีนี้ขึ้นมาเพื่อจะปิดปากคุณเสรีพิศุทธิ์ในจังหวะนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หรอกมันคือบอกแล้วไอ้ พูดกันไม่รู้เรื่องมันศีลมันไม่เสมอกันมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะเหมือนผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะไม่เคยรู้เรื่องอะไรหรอกเบ้อบ้าไปถูกดำเนินคดีไปหมดนะ
อืม อ่า
เยอะแยะไปหมดอ่ะนะ
อ่ะอ่ะ
ไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้ผู้ชายผู้หญิงคู่นี้เหมือนกันนะ
ทีนี้ ครับ ฮ่า
อืม
เบ้อบ้าไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
ฮ่าฮ่า เอา
อ่ะพอพาดพิงเยอะ
นะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูคดีนี้ต่อไปว่าจะยังไงแล้วกัน
เดี๋ยวจะรอกลับจากนครศรีธรรมราช
เดี๋ยวรอติดตามนะคะน่าจะอัปเดตอะไรขึ้นมานะคะ
ครับครับ
เอาละครับเอาละครับกลับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีคร
คัรับ
บ
ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทนะคะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยค่ะ
ใช้ศัพท์คลาสสิกนะศีลมันไม่เสมอกัน
เออ อ่ะ
หมายถึง ระหว่างอดีตผบ.ตร.กับอดีตนักโทษชาย
โอ้โหเปรียบเทียบซะเห็นภาพ
ที่ชื่อศิระ ขณะเดียวกัน คุณอดิศรนุชดำรงกับคุณศิระเจนจาคะ เสรีพิศุทธิ์ก็ฟันธงแล้วมันหัวกัน
ค่ะอืม
คำถามก็คือ คุณอดิศรนุชดำรงก็จะเกษียณจากอธิบดีป่าไม้ ตุลาคมปีนี้อยู่แล้วอีกไม่กี่เดือนก็จะไปแล้วจะมาหัวมันจะมาเดิมพันอะไรต่อมีอะไร
ไม่คุ้มหรอก ชีวิตข้าราชการ
กับศิระเจนจาคะมันคุ้มเหรอหรือมากกว่าศิระ
ก็จริงๆพยายามติดต่อคุณอดิศรด้วยดำรงอยู่นะเพราะเราก็อยากถามเจ้าตัวเหมือนกันกับประเด็นนี้เหมือนกันนะคะถ้ามีโอกาสคงจะได้ถามกัน
มันตลกสมมุติว่าถ้าท่าเทียบเรือแถวแถวบางกระบือนะ มันต้องขออนุญาต กรมป่าไม้นะ
เพราะไม่มีเจ้าของไงก็ต้องไปขอกรมป่าไม้ก่อน
ถ้าต้องขออนุญาตกรมป่าไม้นะ ผมว่า
โอ้โหเช็คบิลได้เยอะเลยนะ
โอ้โห
ตลอดแนว
ผมว่าตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาโดนหมดนะลง
เช็คบิลได้หมดเลยนะ ไม่มีโฉนด
99ใช่ไหม
19อะไรนะ
ลง99หรือลงอะไรอะลง99ของตระกูลหวังหลีก็ต้องโดน แมนเดลินชังกีล่าก็ต้องโดนเพนินซูล่าต้องโดน
ถ้าเช็คบิลกันจริงๆจังๆอ่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น